เติมที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะก้อง
กล้อง
สวัสดีครับ
เอาใหม่ค่ะ
เอาเอาใหม่ละ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราชาว True AF เก้า ในมื้ออาหารเย็นสำหรับวันนี้ผู้อุปถัมภ์ใจดีกับการสนับสนุนให้อาหารเย็นของเราในวันนี้คือร้าน มีดีแอดสีลม
แอดสี่ครับ
โอ้ย มีดีแอดสีลมสำหรับร้านอาหารมีดีแอดสีลมในวันนี้เขามีอาหารอร่อยๆอะไรมาให้เราได้รับประทานในมื้ออาหารเย็นในวันนี้เริ่มที่เมนูแรกเลยค่ะพี่ซันนี่
กุ้งพริก กุ้งพริกรือสตูไก่คุณยาย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ซันนี่ กุ้งพริกเหลืองสูตรคุณยายค่ะต่อด้วย พลาทะเลรวมมิตร ต่อด้วย เพิ่มเสียงหน่อยค่ะพี่ไอซ์
เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
ต่อด้วย
สลัดปลาดอลลี่ค่ะ
ปลาดอลลี่
และที่เราขาดไม่ได้ก็คือ
ข้าวค่ะ
ข้าว ตบท้ายด้วย
และ คัสตาร์ดเค้กค่ะ
น่าอร่อยอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ
เค้ก
สำหรับวันนี้ใครที่ต้องการ
อร่อยครับเป็นขนมฝรั่งที่อร่อยมากครับ
อยากจะหาร้านอาหารอร่อยๆในเมื่อในมื้อเย็นในวันนี้นะคะ Nest ก็ขอแนะนำเป็นร้านอาหารมีดีแอสีลมค่ะ
ค่ะคุณพี่เค จะพูดจากับน้องแบบนี้
สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกสามห้า สองห้าเก้าศูนย์ ย้ำอีกหนึ่งหนค่ะ ศูนย์สอง หกสามห้า สองห้าเก้าศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้เราชาว True AF เก้า ก็ต้องขอขอบพระคุณร้านมีดีแอสสีลมค่ะสำหรับตอนนี้เราทั้งหมดขออนุญาตไปรับประทานอาหารมื้อเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ
เราไม่ได้ผีเข้าแต่อย่างใดนะครับวันนี้เราอยู่ใน character ของ
พี่ไอซ์